ห้า สี่ สาม สอง
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลาเราะซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะใน ทุกวัน จันทร์ หลังละหมาดอิชาโดยประมาณนะครับในช่วงนี้ช่วงที่เราอยู่กับวิกฤตของ ของโรคระบาดโควิดนะเราก็มาพบกันในเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะแต่ในวันนี้เราก็มากันช้านิดนึงนะ ก็ยัง ยังมาพบกันนะพี่น้องใน ในวันจันทร์นี้วันนี้เราอยู่ในเรื่องของบาบฮุสนุลคุลุกบทที่ว่าด้วยเรื่องของมารยาทที่ดีงาม ที่อิหม่ามนะวะวีได้รวบรวมเอาไว้พี่น้องเราได้อ่านกันมา เจ็ดสิบสองบทนะ แล้ววันนี้อยู่ในบทที่เจ็ดสิบสามหะดีษที่สองร้อยหะดีษที่หกร้อยยี่สิบเอ็ด หมายความว่าเราได้เราได้ผ่านมาประมาณ หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามของของบทนี้แล้วนะ บาบบาบุฮุสนิลคุลุกบทที่ว่าด้วยเรื่องของมารยาทที่มารยาทที่ดีงามกอลลอฮุตะอาลาวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมแท้จริงเจ้านั้นก็คือมุฮัมมัด ละอะลาคุลุกินอะซีมแท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่อยู่บนมารยาทที่ดีงามคือเป็นผู้ที่อยู่ในการมีมารยาทที่ดีงามมารยาทที่ยิ่งใหญ่คุลุกินอะซีม วัลกาซิมีนัลฆอยซวัลอาฟีนะอานินนาสวะกาลตะอาลาและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวอีกว่าวัลกาซิมีนัลฆอยซวัลอาฟีนะอานินนาสและบรรดาผู้ที่ได้ยับยั้งความโกรธวัลอาฟีนะอานินนาสและผู้ที่อภัยให้กับมวลมนุษย์หมายความว่า อัลลอฮฺตะอาลากำลังอิหม่ามนะวะวีกำลังรวบรวมรวบรวมอายะฮ์กุรอานที่เกี่ยวกับเรื่องของมารยาทที่ดีงามแล้วก็ได้บอกว่าวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมแล้วและแท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่อยู่บนมารยาทที่ดีงามหมายความว่าถ้าหากว่าเราอยากจะมีมารยาทที่ดีงามก็ให้เราดูแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งในเรื่องของอิบาดะห์ ในเรื่องของมุอามาละห์คือในเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นะไม่ว่าจะเป็นมุอามาละห์กับกับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือว่ากับมุสลิมหรือว่ากับคนที่ไม่ใช่มุสลิมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีมีแบบอย่างเอาไว้ให้ ถ้าพูดถึงเรื่องของเรื่องของมารยาทพี่น้องท่านนบีคือแบบอย่าง ที่ดีงามเพราะฉะนั้นมารยาทที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือมารยาทระหว่างเรากับ ผู้สร้าง คือระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่เป็นเป็นผู้ที่ผู้ที่สร้างเรามาหมายความว่าเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการอะไร และพระองค์ได้มีคำสั่งสิ่งไหน นะในการที่เราจะต้องตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณกับเราก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเรามาให้เราได้หายใจให้เราได้มีอะไรนะมีปัจจัยยังชีพให้เราได้มีเนียมะที่เป็นเนียมะอิสลามแล้วก็ให้เราได้ดำเนินดำเนินชีวิตบนโลกนี้อย่าง อย่างมีเกียรติด้วยกับเนียมะของคำว่าอัลอิสลามเพราะฉะนั้น มารยาทที่เราต้องมีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือต้องมีเป็นอันดับหนึ่งก็คือการอิบาดะห์ต่อพระองค์ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีมารยาทที่ดีงามกับมวลมนุษย์แต่ว่าไม่มีมารยาทที่ดีงามกับกับผู้สร้างก็เหมือนกับ อะไรฮะเหมือนกับการที่เขาไม่รู้จักการเรียงลำดับ การมีมารยาทกับผู้คนอย่างเช่นนะพี่น้องเราเราอยู่บนบนโลกดุนยานี้เนี่ยผู้ที่เราจะต้องมีมารยาทด้วย นะที่สุดก็คือคือใครนะพี่น้องคือคนที่มีบุญคุณกับเรามากที่สุดก็คือ คือพ่อแม่แล้วก็คนที่คอยช่วยเหลือเราส่วนกับคนที่ไกลตัวเรานั้นเราก็มีมารยาทรองลงมานะและผู้ที่ช่วยเหลือเรามากที่สุดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างเรามาแล้วก็ให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพให้เราได้ได้ได้มีชีวิตมาอัลลอฮฺจึงบอกว่าอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมแท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่อยู่บนมารยาทที่ที่ดีงามมารยาทที่ยิ่งใหญ่ วะกอละตะอาลาและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้อีกอายะหนึ่งหลังจากที่พระองค์ได้บอกถึงมารยาทที่ดีงามคือมารยาทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ได้กล่าวถึง หนึ่งในมารยาทที่ดีงามก็คือวัลกาซิมีนัลฆอยซผู้ที่ยับยั้งความโกรธวัลอาฟีนะอานินนัสและผู้ที่ อภัย นะอภัยให้กับมวลมนุษย์ในซูเราะห์อาลอิมรอน หะดีษของเราในวันนี้หะดีษที่หกร้อยยี่สิบเอ็ดวะอันอานัสรฎิยัลลอฮุอันฮุกอลกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะห์ซะนันนาซิคุลุกอมุตตะฟะกุนอะลัยฮิอานัสบินมาลิกคือคอดิมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนรับใช้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นผู้ที่ใกล้ชิดท่านนบีและเจอเป็นผู้ที่รู้มารยาทที่ดีงามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากอานัสได้บอกว่าการะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะห์ซะนันนาส คุลุกอแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้ที่เป็นมนุษย์ที่มีมารยาทที่ดีงามที่สุด มุตตะฟะกุนอะลัยฮิรายงานโดยบุคอรีและมุสลิม วะอันฮุกอล หะดีษของอานัส ที่อิหม่ามนะวะวีได้ยกมาเป็นบทแรกเนี่ยสอดคล้องกับอายะห์กุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีม แท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่อยู่บนมารยาทที่ที่ยิ่งใหญ่มารยาทที่ดีงามนะและหะดีษของอานัสท่านนบีอานัสได้บอกว่าการะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะห์ซะนันนาซิคุลุกอแท้จริงท่านนบีนั้นเป็นผู้ที่เป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดในเรื่องของมารยาทวันฮุคืออันอานัส และอีกอีกบทหนึ่งบันทึกโดยท่านอานัสบินมาลิกกอลมามาซิสตุดีบาจัน วะลาฮะรีรันอัลยานะมินกัฟฟิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลาชะมัมตุรออิฮะตะกัต มินรออิฮะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะละกัดคอดัมตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัชรซินีนฟะมากาลลีกัตอุฟฟินวะลากาลลิชัยอินฟะอัลตุฮุลิมาฟะอัลตะฮุวะลาลิชัยอินลัมอัฟอัลฮุอัลลาฟะอัลตะกะซามุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษของท่านอานัสบินมาลิกผู้ที่อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนรับใช้ท่านนบีได้บอกว่ามามาซิสตุดีบาจันวะลาฮารีรันอัลยามินกัฟฟิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันไม่เคยสัมผัสผ้าไหมเนี่ยดีบาตกับฮารีรเป็นหนึ่งในชนิดของผ้าไหม ฉันไม่เคยสัมผัสผ้าไหมอะไรที่จะนุ่มไปกว่ามือของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลาชะมัมตุรออิฮะตะกัตมินรออิฮะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วฉันก็ไม่เคยได้มาได้ดมกลิ่นอะไรที่จะหอมไปกว่ากลิ่นของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอานัสได้ กล่าวต่อไปว่า หลังจากที่อานัสได้ได้พูดถึง มารยาทของท่านนบีในทางด้านของ ของเรือนร่าง แล้วก็ในเรื่องของความหอมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานัสก็ได้บอกถึง บอกถึง คุณลักษณะมารยาท ที่อาที่ท่านนบีได้มีกับท่านอานัส อานัสได้บอกว่าวะลกอดคอดัมตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัชรซินีนฉันได้รับใช้ท่านนบีคือเป็นคนรับใช้นะเป็นทาสรับใช้อยู่ที่บ้านท่านนบีคอยทำในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้ทำ อัชรซินีนอยู่กับท่านนบีรับใช้ท่านนบีมาสิบปีฟะมากาลลีกัตอุฟฟินวะลากาลลิชัยอินฟะอัลตุฮุลิมาฟะอัลตะ อานัสได้บอกว่าท่านนบีไม่เคย บอกไม่เคยตำหนิฉันเลยว่าอุฟหมายความว่าไม่เคยอุทานใส่ฉันเลย ว่าเฮ้ย ว่าหรือเป็นการถอนหายใจในการในการไม่ชอบการทำของอานัสอานัสได้บอกว่าฟามากอลลีกัตอุฟฟินท่านนบีไม่เคยกล่าวคำว่าอุฟเลยวะลากอลลิชัยอินฟะอัลฟะอัลตุฮุลิมาฟะอัลตะฮุและไม่เคยบอกกับฉันในสิ่งที่ฉันได้ทำในสิ่งใดที่ฉันได้ทำไปเนี่ยว่า ทำไมเจ้าถึงทำแบบนั้น วะลาลิชัยอินลัมอัฟอัลฮุอัลลาฟะอัลตะฮาดะและก็ไม่เคยตำหนิฉันในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ ว่า ทำไม เจ้าถึงทำแบบนี้นะแล้วไม่ได้กล่าวในสิ่งที่ฉันฉันไม่ได้ทำว่าอัลลาฟะอัลตะกะดะทำไมเจ้าไม่ทำแบบนี้ มุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยบุคอรีและก็มุสลิม จากคำพูดของอานัสนะบ่งบอกถึงให้รู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีมารยาทที่ดีงามกับท่านอานัสโดยที่ไม่เคยตำหนิท่านอานัส แล้วก็ไม่เคยกล่าวกับท่านอานัสว่าในสิ่งที่ท่านอานัสได้ได้ทำไปแล้วเนี่ยว่าทำไมทำแบบนี้ แล้วก็ไม่เคยกล่าวท่านอานัสในสิ่งที่สิ่งที่ท่านอานัส ยังไม่ได้ทำว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ นี่คือ นี่คือหนึ่งในมารยาทของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีกับ มีมีแต่ความดีงามแม้กระทั่งกับคนรับใช้พี่น้องใน ในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าคนรับใช้เนี่ยเราสามารถที่จะ สามารถที่จะใช้คำพูดที่จะที่เป็นคำสั่งได้ตำหนิได้คำพูดที่รุนแรงได้แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ตำหนิแม้แต่ท่านอานัสบินมาลิก เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นคนที่ มีแต่ความสุขมีแต่ได้รับมารยาทที่ดีงามของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้องแนวทางท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นแนวทางที่ ไม่ได้ไม่ได้เอาแนวทางการตำหนิมาใช้แต่เอาแนวทางของการสอนการเผยแพร่มาใช้เวลาท่านนบีได้สอนมากๆเนี่ยทำให้ ทำให้ไม่ต้องมีการตำหนิ หะดีษที่หกร้อยยี่สิบสาม วะอานิศซะอบอิบนญัสซามะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮุ มีบันทึกจากท่านซะอบบินญัสซามะฮ์ท่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งรฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงพอพระทัยต่อต่อท่านซอฮาบะห์ท่านนี้กอละอะฮดัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิมารันวะฮชียะ ฉันได้ได้มอบหะดียะห์ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมอบอะไรฮะมอบม้าลาย นะมอบม้าลายให้ ฟะรัดดะฮูอะลัยยะแล้วท่านนบีก็ ไม่รับ นะท่านนบีก็ส่งกลับคืนมาฟะลัมมารอามาฟีวะจีแต่พอเวลาท่านนบีได้เห็นสีหน้าของฉัน กอลอินนาลัมนรุดดะฮูอะลัยกะอิลลาอันนาฮุรุม แท้จริงเราไม่ได้ เราที่เราที่เราไม่รับเนี่ยเพราะว่าเราเราครองอิหรอมอยู่ นะคือท่านนบีพูดปลอบใจชายคนนี้ว่าที่เราไม่รับเนี่ยเรามีสาเหตุนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ไม่รับของของท่านแต่เราเป็นผู้ที่ครองอิหรอมอยู่มุตตะฟะกุนอะลัยบันทึกโดยบุคอรีและ มุสลิม وعن النواس ابن سمعان رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم อันนวาสอิบนซัมอาน ได้บอกว่าสอันตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงอันบิรวัลอิสม ถึงความดีและก็ความชั่ว กอลอันบิรฮุสนุลคุลุก ท่านนบีเลยบอกกับท่านนวาสอิบนซัมอานว่าความดีนั้นก็คือการมีมารยาทที่ดีงามวัลอิสมมาฮากะฟีนัฟซิกวะกะริฮตะอัยยัตตะลิอะลัยฮินนาสส่วนสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยที่เป็นความผิดเนี่ยคือสิ่งที่เจ้า อะไรฮะ ตั้งจิตอยู่ในใจ คือสิ่งที่คลางแคลงใจอยู่วะกะริฮตะอัยยัตตะลิอะลัยฮินนาสและการที่เจ้าไม่ชอบให้ใครมารู้ในเรื่องที่เจ้าทำ ก็คือสิ่งที่เราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยแล้วเรากลัวว่าคนอื่นจะมารู้คนอื่นจะมาจะมาเห็นนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นเป็นความผิดเพราะฉะนั้นท่านนบีได้ตอบคำถามของท่านนาวาสบินซัมอานด้วยกับหะดีษสั้นๆด้วยกับคำพูดที่เป็นจวาเมกะลิมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าว่าเป็นคำพูดที่สั้นๆแต่ครอบคลุมได้ใจความอันบิรความดี ฮุสนุลคุลุก คือมารยาทที่ดีงาม นะ ในคำว่าฮุสนุลคุลุกการมีมารยาทที่ดีงามเนี่ยท่าน ฮัสซันบัศรีได้บอกว่า ได้บอกคำนิยามมารยาทที่ดีงามนะแบบสั้นๆนะวะจฮุตตัลกวัลกะลามุลฮัยยิน คือการมีใบหน้าที่ที่เบิกบานแล้วการมีคำพูดที่ อะไรฮะคำพูดที่นิ่มนวล วัลอิสมาฮากะฟีนัฟซิกวะกะริฮตายัตลิอะลัยฮินนาสและสิ่งที่เป็นสิ่งไม่ดีนั่นคือสิ่งที่เราติดใจอยู่นะคือยังยังไม่โล่งนะติดใจอยู่วะกะริฮตาและเราก็ไม่ชอบให้ใครให้ใครมา มารู้ในสิ่งนั้นที่เราทำไปรอฮุมุสลิม วันอับดุลลาฮิบินอัมรบินอาศรฎิยัลลอฮุอันฮุมา قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนที่ฟาฮิชเป็นคนที่อะไรฮะ ทำสิ่งที่ไม่ดีวะลามุตะฟะฮิชันแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความตั้งใจในการในการทำสิ่งที่เป็นเป็นฟาฮิชะคือสิ่งที่เป็นสิ่งอนาจาร วะกานะยะกูลและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนะมินขิยาริกุมอะฮซะนะกุมอัคลากอแท้จริงหนึ่งในผู้ที่เป็นผู้ที่ดีที่สุดของพวกเจ้านั้นก็คือ พวกที่คือคนที่มีมารยาทที่ดีงามที่สุด وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษจากท่านอบีดารดาได้บอกว่ามามินชัยอินอัซกอลุฟีมีซานิลมุมินยอมัลกิยามะมินฮุสนิลคุลุกไม่มีอะไรที่จะไปหนักในตาชั่งของมุมินในวันกิยามะห์คือในวันกิยามะห์เนี่ยจะมีจะมีจะมีตาชั่งดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ทรงกล่าวในอัลกุรอานและพระองค์จะทรงวางวางตาชั่งลงมาในวันกิยามะห์นะหลังจากที่เราได้ฟื้นคืนถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์เนี่ยจะจะมีมีอะไรฮะมีการไปดื่มน้ำในห้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการถูกสอบสวนมีการนำเสนอบัญชี ความดีถ้าเราเป็นคนดี นะแล้วก็มีการ มีการชั่งตาชั่งนะตาชั่งความดีความชั่ว เพราะนั้นในหะดีษนี้ท่านนบีได้บอกว่าไม่มีอะไรที่จะไปหนักในตาชั่งความดีในในตาชั่งของมุมินในวันกิยามะห์เนี่ยที่จะหนักไปกว่าการมีมารยาทที่ดีงามเพราะฉะนั้นมารยาทตรงนี้พี่น้องดังที่เราได้บอกกันไว้นะว่าครอบคลุมถึงมารยาทระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประการแรกเพราะฉะนั้นการที่เราเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยมีมารยาทที่ดีงาม แต่ไม่มีมารยาทกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คืออะไรฮะทำการตั้งภาคีต่อพระองค์ แล้วก็ทำการสุญูดต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่ทำตามสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสั่งใช้นั่นคือการเสียมารยาทกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินนัลลอฮะยุบฆิดุลฟาฮิชัลบะดี และแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้น ทรงเกลียดเกลียดคนที่เป็นคนทำสิ่งอนาจาร ก็คือคนที่ คนที่นะคนที่ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งลามกสิ่งอนาจาร อัลบะดีบะดีก็คือคนที่ชอบพูดในเรื่องของที่เป็นเป็นเรื่องลามกอนาจาร และเป็นคำพูดที่คำพูดที่ไม่ดี وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถาม คือมีคนถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงอักษรมายุดคิลุนนาซัลญันนะห์ ถามถึงสิ่งที่ ทำให้คนได้ทำให้มนุษย์ได้เข้าสู่สวรรค์มากที่สุด คืออะไร กอลตักวัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตักวัลลอฮ์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุกและการมีมารยาทที่ดีงาม ตรงนี้เนี่ยคำว่าตักวัลลอฮ์คำว่าการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ดังในความหมายท่านต้อนบินฮะบีบได้ให้ให้ความหมายคำว่าตักวาเอาไว้นะพี่น้องว่า อันตะมันบิตออะติลละห์การที่เจ้าต้องปฏิบัติด้วยกับสิ่งที่เป็นการตออะห์ต่ออัลลอฮ์เป็นการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์อะลานูริมมินัลลอฮ์บนรัศมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือตามหลักการที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมารัศมีก็คืออะไรฮะอัลกุรอานและก็หะดีษ รอญาอะซอวาบิลละห์โดยที่มีความหวัง ผลบุญผลตอบแทนจาก จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอันตัตรุกะมะซียะวะตัรกุลลิมะซียะติลลาห์และการทิ้ง สิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ อาลานูริมินัลลอฮ์ตามแสงสว่างที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมาเช่นกันคีฟะตะอาซาบิลลาห์ โดยที่มีความกลัว กลัวต่อบทลงโทษของ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุสนุลคุลุกฮุสนุลคุลุกก็คืออย่างที่เราได้กล่าวในหะดีษการอธิบายหะดีษกฎก่อนหน้านี้นะที่ที่ท่าน ฮัสซันบัศรีได้บอกว่าวะจฮุตตัลกวัลกะลามุลฮัยยินคือการมีใบหน้าที่ที่เบิกบานแล้วการมีคำพูดที่ที่นุ่มนวลนะวะซุอิลอันอักซะริมายุดคิลุนนาซัลญันนะฮ์ กอละตักวัลลอฮ์วะฮุสนุลคุลุก ท่านนบีได้ถูกถามถึงคนที่ได้เข้ามนุษย์ที่ได้เข้าสวรรค์มากที่สุด ก็คือตักวัลลอฮ์ฮุสนุลคุลุกและวะซุอิละอันอักซะริมายุดคิลุนนาซันนารแล้วท่านนบีก็ถูกถามถึงคนที่ อะไรฮะคนที่สิ่งที่ทำให้มนุษย์ได้เข้านรกมากที่สุดฟะกอล อัลฟัมวัลฟัรจ ก็คือ อะไรฮะปากกับอวัยวะเพศ เพราะฉะนั้นสองสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าสวรรค์มากที่สุดก็คือการมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการมารยาทที่ดีงามแล้วก็สองสิ่งที่ทำให้มนุษย์เข้านรกมากที่สุดก็คือ ปากก็คือคำพูด คำพูดทำให้เราได้เข้านรกมากที่สุดวัลฟัรจแล้วก็อวัยวะเพศ รอติรมิซีวะกาละหะดีษฮัสนุนศอฮีฮ์วะอันฮุกาละกาละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อักมัลุลมุอ์มินีนอีมานันอัฮซะนุฮุมคุลุกาวะคิยารุกุมคิยารุกุมลินิซาอิฮิม วะอันฮุได้บันทึกจาก ท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเช่นกันนะว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้บอกว่าอักมัลุลมุอ์มินีนอีมานันอัฮซะนุฮุมคุลุกา บรรดามุมินที่มีอีมานที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือ บรรดามุมินที่มีมารยาทที่ดีงามที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้นะหะดีษเนี่ยบ่งบอกถึงบ่งบอกให้เรารู้อย่างชัดเจนว่ามารยาทที่ดีงามที่สุดก็คือมารยาทระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกได้บอกถึงว่ามารยาทที่ดีงามนั้นคือสิ่งที่ทำให้มุมินมีอีหม่านที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะฉะนั้นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคือมารยาทที่ดีงามต่อสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างต่อผู้ที่ผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงทรงสร้างมาก็คือบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ว่าคิยารุกุมคิยารุกุมลินิซาอิฮิมและ ผู้ที่ดีที่สุดของพวกเจ้า ก็คือคนที่ดีที่สุดกับ บรรดาภรรยาของพวกเขา รอติรมิซีวะกาลหะดีษฮัสนุนศอฮีฮ์ وعن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. ท่านหญิงไอชาได้บอกว่าฉันได้ยินไอชาได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัลมุมินแท้จริงมุมินผู้ที่มีศรัทธานั้นลายุดริกุบิฮุสนิคุลุกิฮิ เขาจะเขาจะได้รับด้วยกับสาเหตุที่การในการที่เขามีมารยาทที่ดีงามเนี่ยได้รับอะไรฮะดารญะตัศซออิม อัลกออิม ได้รับผลบุญของผู้ที่ถือศีลอด ผู้ที่ละหมาดในยามค่ำคืนไปด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่จะได้รับ ได้รับสิ่งที่ดีงามนะก็คือคนที่มีมารยาทที่ดีงามได้รับ อยู่ในระดับของผู้ที่อะไรฮะถือศีลอดแล้วก็ผู้ที่ได้ยืนละหมาดในยามค่ำคืน وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا وبيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا وبيت وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทนี้ว่าอานะซะอีมุนบิบัยตินฟีรบดิลญันนะห์ลิมันตะรกัลมิราวะอินกานะมุฮิกกัน ฉันขอเป็นอะไรฮะฉันจะเป็นเป็นผู้ที่ เป็นสักขีพยานหรือเป็นขอประกัน ขอประกันบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในในสวรรค์ชั้นล่างนะ คือสวรรค์ชั้นต่ำหน่อย นะสำหรับคนที่ทิ้งการถกเถียงถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ก็ตาม คือทิ้งการถกเถียงถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่ มีสิทธิ์ในการถกเถียงคือเป็นผู้ที่ถูกก็ตามนะแต่ว่าเขาทิ้งทิ้งการทิ้งการถกเถียงอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฉันจะเป็นฉันขอรับประกัน บ้าน ในสวงสวรรค์นะว่าเขาจะได้บ้านในสวงในสวงสวรรค์ วะบิบัยตินฟีวะซะติลญันนะห์ ลิมันตะรกัลกะซิบ วะอินกานะมาซิฮันและขอเป็นเป็นอะไรเป็นผู้ที่ค้ำประกันขอรับประกันบ้านหลังหนึ่งในสวนในสวรรค์ชั้นกลาง ลิมันตะรกันกะซิบ วะอินกานะมาซิฮันสำหรับคนที่ทิ้งการโกหก ถึงแม้ว่าจะเป็น อะไรฮะถึงแม้ว่าจะเป็นการเป็นการล้อเล่นก็ตามโกหกเป็นในเรื่องที่ล้อล้อเล่นกัน วะบิบัยตินฟีอาลันญันนะลิมันฮะซูนะคุลุกุฮูและด้วยกับบ้านหลังหนึ่งใน ในสวงสวรรค์ ในสวรรค์ชั้นสูงสุดสำหรับคนที่มีมารยาทที่ดีงามเพราะฉะนั้นพี่น้องอ่ะคนที่อะไรฮะทิ้งการ ไม่โต้เถียงถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการเถียงก็ตามได้สวรรค์ชั้นชั้นล่างหน่อย ส่วนคนที่ระดับสองก็คือคนที่ไม่โกหกถึงแม้จะเป็นการพูดเล่นก็ตามเขาก็จะได้ บ้านที่อยู่ในในชั้นกลาง ในสวงสวรรค์สำหรับในชั้นสูงสุดก็คือคนที่มีมารยาทที่ดีงามดูนะหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ผู้ที่มีมารยาทที่ดีงามเนี่ยไปอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นสูงสุดวันจาบิร หะดีษที่หกร้อยสามสิบเอ็ด จากท่านจาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอินนะมินอะฮับบิกุมอิลัยยะอักรบิกุมมินนีมัจลิซันยะมันกิยามะฮาซินะกุมอัคลากอแท้จริงผู้ที่ท่านจาบิรบินอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่าแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า แท้จริงมินอะฮับบิกุมอิลัยยะแท้จริงผู้ที่จะอยู่ใกล้ใกล้ชิดฉันมากที่สุดนะหรือว่าผู้ที่ฉันจะรักมากที่สุด ในหมู่พวกเจ้าเนี่ยวะอักรบิกุมมินนีและจะเป็นผู้ที่ได้อยู่ใกล้ชิดฉันมากที่สุดฉันรักมากที่สุดแล้วจะได้อยู่ใกล้ชิดฉันมากที่สุดมัจลิซันยามัลกิยามะห์ในวันกิยามะห์ อะฮาซินุกุมอัคลากอก็คือผู้ที่ มีมารยาทที่ดีงามที่สุด วะอินนะอับฆอฎะกุมอิลัยยะอับอะดะกุมมินยามัลกิยามะห์และแท้จริงบรรดาผู้ที่ทำให้ฉัน ทำให้ฉันโกรธมากที่สุด วะอับอะดะกุมมินนีและทำให้ฉันออกห่างมากที่สุดยามันกิยามะห์ในวันกิยามะห์ก็คือ อัสซัรซารูน วัลมุตะชัดดิกูนวัลมุตะฟัยฮิกูนกอลูยารอซูลุลลอฮ์กอดอะลิมนะอัสซัรซารูนซัรซารูนก็คือผู้ที่พูดมาก พูดมากโดยที่ไม่มีเหตุผล วัลมุตะชัดดิกูนอัลมุตะชัดดิกก็คือผู้ที่ อะไรฮะ พยายามที่จะ ยกตนข่มท่านพยายามที่จะคิดว่าพูดให้พูดให้ตัวเองเนี่ยดูดี และพยายามพูดให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีเกียรติเหนือผู้อื่น ฟะมัลมุตะไฟฮิฟะมัลมุตะไฟฮิกูนบรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบีว่าอัสซัรซารูนเนี่ยพวกเรารู้แล้วอัลมุตะชัดดิกูนเนี่ยพวกเรารู้แล้วฟะมัลมุตะไฟฮิกูนและพวกมุตะไฟฮิกูนเนี่ยคือใครกอลอัลมุตะกับบิรูนท่านนบีได้บอกว่า มุตะไฟฮิกูนเนี่ยก็คือ ผู้ที่เป็นผู้ที่ตะกับบร ยิ่งพยอง เนี่ย วะรอวาอัตติรมิซี อันอับดุลลาห์อิบนุมุบารักรอฮิมะฮุลลอฮ์ฟีตัฟซีรฮุสนิลคุลุก قال هو طلاق طلاقه الوجه وبذل المعروف وكف الأذى อิหม่ามติรมิซีได้บันทึกจากท่านอับดุลลาห์บินมุบารักเป็นหนึ่งในอุลามะในชาวซาฟได้บอกว่า พูดถึงในการอธิบายการมีมารยาทที่ดีงามว่าฮุวะตอลาตอลากอตุลวะจ คือการมีใบหน้าที่เบิกบานบัซลุลมะอรูฟและการ นะฮะบะซุลมาอารูฟการทำในสิ่งที่ดีงามวะกัฟฟุลอาซาแล้วการยับยั้งสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ไม่ดี อันนี้คือหนึ่งในบทที่ว่าเรื่องของการอะไรครับมีมารยาทที่ดีงามเพราะฉะนั้นการมารยาทที่ดีงามคือหนึ่งในหนึ่งในหลักการอิสลามที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเป็นหลักการ ให้กับเราและเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงทรง นะครับต้องการให้บ่าวของพระองค์นั้น อยู่บนมารยาทที่ดีงามเมื่อที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เป็นผู้ที่อยู่บนบนมารยาทที่ดีงามและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในตอนต้นที่อิหม่ามนะวะวีได้ยกเอาไว้นะว่าวะอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมแท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่อยู่บนมารยาทที่ดีงามนะ วันนี้เราก็ได้ไป หนึ่งบทในเรื่องของ มารยาทที่ดีงามนะจบบทนะแบตหมดพอดี นะครับวันนี้คงคงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยวพบกัน พบกันต่อ นะ ไม่ใช่แบตคอมนะแบตคนนะผมนั่งบรรยายผมจะหลับแล้วเนี่ย นะ เดี๋ยวพบเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาว่ากันถึงเรื่องของการการสุขุมการ นี่นะ ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะจะเห็นว่าผมนั่งบรรยายไปหลับไป นะ ในในบทต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่น้องก็เป็น หะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของมารยาทที่เป็นหะดีษ นะ เราเราค่อนข้างจะเคยเคยผ่านกันมาแล้วนะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพยายามพยายามผ่านไปให้ คือพยายามอธิบายตัวบทนะแล้วเราก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยขยายความอะไรกันมากเพื่อเราจะได้เราจะได้เดินหน้าไปใน ในบทต่างๆ ส่วนวันนี้คงต้องคงต้องฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วพบกันต่อ ในวันจันทร์หน้านะอินชาอัลลอฮ์ ครับผมก็วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์